ความรักของเราทั้งสองคนนั้นเบ่งบานและสุขงอม แต่ทว่ากลับขาดสีสันและความสนุก แพรวและน้ำฝนจึงเลือกเล่นเกมแฟนลับ ปกปิดสถานะการเป็นแฟนกันของทั้งสอง โดยไม่รู้เลยว่าเกมที่ทั้งสองคิดว่าสนุกนั้น กำลังจะนำพาหายนะที่ใหญ่หลวงมาสู่ความรักของทั้งคู่ สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เพราะเกมแฟนลับหรอก แต่มันเป็นเพราะหัวใจของเราต่างหากที่เปลี่ยนแปลง พอแล้วจูบจนปากจะเปื่อยแล้วนะ น้ำฝนพูดด้วยใบหน้าแดงๆแถมผมของเธอยังฟูไปหมดเพราะว่ายายแพรวตัวดีก็จับแฟนล้วงลิ้นไม่หยุด ก็ตอนเล่นเกมปิงปองมันฟินอยากจับล้วงลิ้นตรงนั้นเลยแพรวจูบต่อ หืนเกินไปแล้วน้ำฝนเขินแต่ก็ยอมให้แพรวจูบ ทั้งสองนั่งจูบกันบนเตียงไม่หยุดหย่อนน้ำฝนพยายามบอกให้แพรวพอหลายครั้งแต่ดูเหมือนจะทำได้แค่พูด เพราะเมื่อแพรวจูบต่อน้ำฝนก็ยอมจูบตอบโดยดีลิ้นเล็กๆของน้ำฝนถูกแพรวทั้งดูดทั้งเลียริมฝีปากชุ่มน้ำลายไปหมดและดูเหมือนว่าถ้าทั้งสองไม่รีบหยุดก็คง ไม่ไหวแล้วใช่ไหมแพรวกระซิบเสียงแหบห้าวเพราะว่าเธอเองก็ต้องการสุดๆน้ำฝนอมยิ้มแล้วพยักหน้าน้อยๆงั้นคืนนี้ฉันขอนะแพรวย้ำว่าวันนี้เธอขอรุกเองน้ำฝนเองก็ไม่ขัด งั้นแพรวยังคงทำหน้ามีเลสไนแล้วมองลงไปที่กระโปรงนักศึกษารัดติ้วของน้ำฝน งั้นอะไร งั้นขอก่อนได้ไหมแล้วค่อยแพรวเลียริมฝีปากของตัวเองน้ำฝนเขินจะตายอยู่แล้วจะทำอะไรก็ทำเถอะรีบๆเลย ตัวละคร น้ำฝนสาวสวยคณะออกแบบผมสีน้ำตาลยาวดัดเป็นลอนสวยหวานได้สวยแซบได้อยากได้ลุคไหนขอให้บอกถึงฉันจะชอบมองบีมแต่ฉันก็รักแพรวคนเดียวเท่านั้น แพรวสาว fierce คณะออกแบบผมสีดำยาวประบ่าห้าวนิดๆเท่น้อยๆเปรี้ยวเฉี่ยว fierce สุดๆถึงพี่วิสตาจะเข้ามาจีบฉันแต่สุดท้ายคนที่ฉันเลือกก็คือน้ำฝน เพรมี่ดาวคณะออกแบบสวยแซบไม่เชื่อในความรักและ one night stand เป็นกิจวัตรประจำวัน บีมสาวยิ้มสวยคณะออกแบบหุ่นดีนิสัยดีใจดีกับทุกคนจนบางครั้งก็ใจดีเกินไป พี่โดนัทดาวคณะบริหารปี 4สวยรวยฮอตหญิงชอบดูถูกคนและหัวสูงมาก พี่วิสตาดาวมหาลัยปี 4สวยเซ็กซี่เข้าอกเข้าใจคนอื่นเสน่ห์แพรวๆตกได้ตก สามารถฟังนิยายเสียงต่อได้ในคลิปต่อไปหรือสั่งซื้อฉบับอีบุ๊กได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ